เรียนท่านประธานครับผมมานพคีรีภูวดล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลสัดส่วนชาติพันธุ์นะครับท่านประธานครับต้องขอบคุณนะครับกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทางการป้องกันและแก้ไขปัญหา ฝุ่นละอองขนาดเล็กนะครับ พี เอ็ม สองจุดห้า อย่างเป็นระบบ ผมดูรายงานแล้วครับท่านประธานครับต้อง ชื่นชมนะครับแล้วก็เป็นรายงานที่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ ทีนี้ผมขออนุญาตเพิ่มเติมเล็กน้อยครับท่านประธานครับในเนื้อหา ในประเด็นเรื่องของ สาเหตุ ค่า ค่าค่าฝุ่นที่เกิดขึ้นในพื้นที่ป่าครับท่านประธานครับผมขออนุญาตเพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับจริงๆแล้ว เป็นรายงานที่ค่อนข้างที่จะจะดีมากเลยครับท่านประธานครับ ในส่วนพื้นที่ป่าเนี่ยท่านประธานครับเนื่องจากว่าลักษณะป่าในในพื้นที่ป่าบ้านเราเนี่ยที่จะเกิดขึ้นเนี่ยก็จะมีแค่ประมาณเก้าจังหวัด นะครับ ก็ตั้งแต่ตาก เชียงรายเชียงใหม่แล้วเนี่ยเก้าจังหวัดในทุกปีเลยนะฮะก็จะเป็นพื้นที่ปฏิบัติการของ หน่วยงานราชการและมีการบูรณาการและทุกครั้งที่เกิดขึ้นเนี่ย ประมาณกุมภามีนานะครับก็จะเป็นประเด็น เถียงกันนะครับโต้แย้งกันและที่สำคัญก็คือผลกระทบเราก็รู้อยู่แล้วนะครับเรื่องสุขภาพเรื่องสังคมเรื่องเศรษฐกิจอันนี้ผมคิดว่านี้โดยรวม สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าข้อเสนอ ที่ผมอยากจะเพิ่มเติมเข้าไปครับท่านประธานครับก็คือเรื่องของ การบริหารโดยการใช้พื้นที่เป็นตัวตั้ง เพราะว่าเอาเข้าที่จริงนะครับหน่วยงานที่คณะกรรมาธิการบอกไม่ว่าจะเป็นชุมชนท้องที่ท้องถิ่น กรมนั้นกรมนี้จะต้องทำอะไรผมว่าเป็นข้อเสนอที่ดี แต่เวลาไปทำงานจริงๆพื้นที่มันไม่ได้แยกออกให้ คนไหนรับผิดชอบว่าจะต้องทำเรื่องใด ไฟป่าไม่เคยแยกนะครับว่าจะอยู่กรมไหนจะอยู่หมู่บ้านไหน นะครับเพราะนั้นคือนี่อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับท่านประธานนะฮะ มันไม่เคยแยกเลยนะครับไฟมันจะลามมาจากเขตอุทยานหรือป่าสงวนหรือว่านอกเขตป่าหรือในในพื้นที่ไร่เพราะนั้นการใช้พื้นที่เป็นตัวตั้งโดยใช้หน่วยนิเวศ ไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายลุ่มน้ำเขตอุทยานภูมินิเวศทั้งนั้นอาจจะเป็นพื้นที่ที่ หนึ่งแสนไร่สองแสนไร่เป็นล้านไร่ก็แล้วแต่ต้องใช้หน่วยพื้นที่และค่อยเอาหน่วยงานที่อยู่ในรายงาน ของกรรมาธิการเนี่ยนะครับไปจัดองค์กร ว่าในพื้นที่ในนิเวศนี้มันจะจัดองค์กรกันยังไงเพราะแต่ละหน่วยงานเนี่ยถือกฎหมายคนละฉบับถืองบประมาณคนละตัว นะครับเทคโนโลยีคนละอย่างอันนี้ผมอยากจะเพิ่มเติมในรายงานว่าเอาเข้าจริงๆเนี่ย มันจำเป็นที่จะต้องจะต้องออกแบบให้ศูนย์ตัดสินใจมาอยู่ที่พื้นที่จริงๆครับท่านประธานครับอันนี้เป็นเรื่องใหญ่มาก สาเหตุสาเหตุที่ท่านกรรมาธิการได้รายงานว่าปัญหาไฟป่าเกิดจากการหาของป่าผมถือว่าประเด็นนี้ทุกคนสรุปอย่างนี้เลยแต่ว่าในความคิดของผมเท่าที่ผมอยู่กับไฟป่าเนี่ยเป็นการสังเคราะห์สาเหตุที่แบบไม่ลึกเท่าไหร่นะครับ เวลาเจ้าหน้าที่รายงานก็รายงานหาของป่า วิถีวัฒนธรรมของพวกเรามันไม่สามมันไม่ไม่ใช่เป็นเรื่องการล่าสัตว์หาของป่าเพื่อดำรงชีพแล้วนะฮะ ล่าสัตว์อะไรครับมีลูกปิงปองอยู่ในเขตป่า ล่าสัตว์อะไรครับมันมี มีระบบวงจรไฟฟ้าที่จะเป็นจุดปะทุในป่าเป็นจุดๆเหมือนเป็นคนวาง สิ่งเหล่านี้ต่างหากครับถ้าเราไม่เอาพื้นที่เป็นตัวตั้งเนี่ย ประเด็นความขัดแย้ง ประเด็นการไม่บูรณาการกันประเด็นการสนับสนุนงบประมาณที่มันเหลื่อมล้ำกันแล้วก็ไม่ได้เชื่อมโยงกันผมว่าอันนี้เป็นสาเหตุ ลึกๆที่จะอธิบายคำว่าเกิดจากการหาของป่า อันนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าอยากจะเพิ่มเติมให้คณะกรรมการ ทำอย่างไรให้การใช้หน่วยพื้นที่หรือพื้นที่โดยส่วนใหญ่เนี่ย เข้ามาออกแบบคือมันต้องออกแบบองค์กรใหม่อะองค์กรใหม่ในที่นี้ก็คืออาจจะเป็นคำสั่งนายกคำสั่งผู้ว่าหรือระเบียบอะไรก็ได้ครับมันไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงกฎหมายเพียงแต่ว่าช่วงในระยะเวลา สามสี่ เดือนเนี้ย ขอให้หน่วยนี้ประสานงานขอให้หน่วยนี้ทำงานขอให้บูรณาการผมยกตัวอย่างพื้นที่ประมาณสัก สามแสน ไร่ที่ผมเคยทำงานนี่จังหวัดภาคเหนือนะฮะ มีตั้งแต่ส่วนราชการหน่วยงานภายนอกท้องที่ท้องถิ่นและมีหน่วยบริหารแล้วว่าใครจะดูแลใครจะใครมีทรัพยากรอะไรใครมีศักยภาพอะไรใครจะดูแลพื้นที่ตรงไหนถึงอะไรพื้นที่ไหนไม่มีปัญหาก็วิ่งมาสนับสนุนกลุ่มนี้ นะครับ สุดท้ายครับท่านประธานผมขออนุญาตสรุปแบบสั้นๆอย่างนี้ครับผมเห็นด้วยอยู่แล้วนะครับแต่ว่าขออนุญาตเพิ่มเติมอย่าง หลักการมันก็มีแค่หนีไม่พ้นแค่สามเรื่องครับท่านประธานหนึ่งคือเราจะใช้ความรู้และเทคโนโลยีคืออะไร มันมีเทคโนโลยีความรู้ที่เป็นวิทยาศาสตร์และเป็นภายนอกและเป็นความรู้ที่เป็นของของเออเป็นเรื่องของพื้นที่ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับความรู้และเทคโนโลยีเนี่ย มันเหมาะสมกับบริบทพื้นที่คือความรู้อะไร เทคโนโลยีอะไรที่เหมาะสมกับวิธีการจัดการแบบนี้อันที่สองคือระบบบริหารจัดการครับท่านประธานซึ่งผมได้พูดไปแล้ว ระบบบริหารจัดการที่ผ่านมาก็คือก็สั่งการลงไปมีผู้หลักผู้ใหญ่วิ่งไปทีหนึ่งไฟก็เกิดทีหนึ่งหรือไฟก็หายไปทีหนึ่ง ระบบตัดสินใจในการแก้ปัญหา มันไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของระบบนิเวศป่าครับท่านประธานครับ หลังดอยสุเทพที่ไฟไหม้ขึ้นมาผมถามว่ามันเกิดจากอะไร มันเป็นคนหาของป่าแหละครับไฟไม่เข้ามากี่ปีสะสมเชื้อเพลิงเท่าไหร่ ไอ้ความรู้ที่เราจะเอาใบไม้ออกเชื้อเพลิงออกเพื่อมาจะทำเป็นปุ๋ยก็ดีทำอย่างอื่นก็ดีนะฮะ เชื้อเพลิงมันสะสมเป็นสิบสิบปีผมเคยทดลองนะครับพอปี เราควบคุมไม้ขีดไฟไม่ได้ครับไม่รู้ใครไปจุดไม่รู้ความขัดแย้งคืออะไร ต้นไม้ตายหมดกรณีตัวอย่างที่เกิดขึ้นเพราะนั้นไอ้ความรู้ ไอ้กลไกไอ้หน่วยงานที่ต้องจัดการเนี่ยอำนาจในการตัดสินใจครับเราต้องประเมินไม่ใช่แค่ พี เอ็ม นะครับต้องประเมินว่าไอ้ตัวนิเวศที่เมื่อไฟเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะเกิดอะไรทางเลือกที่ดี ทางเลือกที่เหมาะสมเนี่ยจะต้องเป็นอย่างไรผมคิดว่าอันนี้เป็นเรื่องสำคัญฮะ เรื่องสุดท้ายครับท่านประธานคือเรื่องระบบสนับสนุน ผมเข้าใจว่ามันมีการสนับสนุนสเปะสปะถ้าดูจากแผนงบประมาณของส่วนราชการนะครับ ผมเข้าใจว่าตั้งแต่เกิดไฟป่าหมอกควันตั้งแต่ปีห้าศูนย์ หกศูนย์ หกสามจะเข้าในปีนี้แล้วเนี่ยครับใช้งบประมาณหลายหมื่นล้านนะครับ แต่ละหน่วยงานก็ตั้งครับตั้งแต่กระทรวงเกษตร นะครับกระทรวงมหาดไทยนะครับ กระทรวงแต่ละกระทรวงก็ตั้งไปนะครับแต่ละคนแยกกันทำครับไม่รู้ว่ามันไปตอบโจทย์ร่วมกันหรือไม่ อันนี้ไม่มีเลยนะครับ เพราะนั้นถ้าระบบสนับสนุนที่เอาพื้นที่ไปตัวตั้ง และพื้นที่ได้กำหนดแผนยุทธศาสตร์ว่าการจัดการกรณี ค่าฝุ่นที่เกิดจากในป่าเนี่ย ตำบลนี้อำเภอเนี้ย พื้นที่อุทยานเนี้ย มีแผนอยู่ประมาณ สามสี่ เรื่อง หนึ่งป้องกันสองก็คือว่า จากการเชื้อเพลิงหรือไม่ให้เกิดหรืออื่นๆแล้วแต่แต่ละพื้นที่หน่วยงานที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ย ลงไปสนับสนุนแผนภายใต้พื้นที่บริบทนั้นๆเนี่ยผมว่าจะดีที่ผ่านมาผมคิดว่าไอ้คนที่จะไปทำปุ๋ยก็ทำไปนะครับและไม่เกี่ยวข้องในพื้นที่ที่มันเกิดฮอตสปอตด้วยนะครับก็ไปทำที่ไหนไม่รู้ นะครับไอ้คนที่จะสนับสนุนเรื่องเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆ ก็ไปลงไม่ไม่ไม่ตรงจุดนะครับ ประเด็นสุดท้ายครับท่านประธานครับ ผมเนื่องจากว่ามีการอภิปรายแค่หนึ่งคนนะครับท่านประธานขออนุญาตเวลาอีกนิดเดียวนะครับ ประเด็นสุดท้ายก็คือถ้าจะดูเรื่องของอุปกรณ์และเทคโนโลยีนะครับ ถ้ากรรมาธิการ ถ้าจะไปดูสถานีควบคุมไฟป่านะครับ ก็จะฮีก็จะเห็นนะครับเห็นอยู่แล้วคือ กระบอกกระติกน้ำอ่ะที่คนทางเหนือเรียกว่าโบโดโบโดนะครับเอามาทุกปี ก็ชาวบ้านบอกว่ามันไม่ได้นะครับตรงนี้เนี่ยเอาพอแล้วเอาอย่างอื่นได้ไหม เอาเป็นกองทุนได้ไหมซึ่งในรายงานของกรรมาธิการเขียนไว้ต้องทำเป็นกองทุน บางปีมันไม่มีไฟป่าครับจะเอาอุปกรณ์มาทำไมครับ ประเด็นที่สองคือไม้ตบไฟครับ ไม้ตบไฟที่เป็น หนาๆนะครับ ท่านประธานเดินขึ้นป่าซึ่งความชันประมาณห้าสิบ หกสิบสโลปหกสิบ ห้าสิบเนี่ยนะครับ แบกข้าวสารแบกอาหาร มันก็หนักแล้วครับต้องเอาไม้ตบไฟขึ้นไปครับผมคิดว่าไอ้เทคโนโลยีบางตัวเนี่ย ต้องให้ประชาชนหรือเจ้าหน้าที่ในระดับพื้นที่กำหนดว่าต้องการเทคโนโลยีแบบไหนต้องการเครื่องไม้เครื่องมือแบบไหนไม่ใช่ สั่งมาจาก สั่งซื้อมาจากระบบส่วนกลางแล้วก็ส่งลงมาครับท่านประธานครับสุดท้ายจริงๆครับท่านประธานครับเพื่อการแก้ปัญหาเรื่องนี้ ทำอย่างไรความทับซ้อนของความรับผิดชอบตามกฎหมายและหน้าที่ของหน่วยงานเนี่ย ให้มาบูรณาการในพื้นที่ร่วมกัน ผมนึกภาพไม่ออกแต่ถ้าเป็นคำสั่งของนายกหรืออะไรก็ตามแต่ว่าใช้หน่วยพื้นที่เป็นตัวตั้งทรัพยากรทั้งบุคคลทรัพยากรทั้งงบประมาณเครื่องไม้เครื่องมือความรู้เนี่ยให้ทุ่มลงไปทีละจุดทีละจุดไม่ต้องกระจัดกระจายแบบนี้ถ้าเราทำแล้วเราจะมีตัวชี้วัดและเกิดผลสำเร็จครับขอบคุณมากครับท่านประธานครับ
ครับ